นะครับก็สำหรับสื่อชิ้นนี้นะครับ ปรากฏการณ์เรือนกระจกที่เป็นแผนภาพนะครับ คุณครูตัดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้ชิ้นส่วนต่างๆ ดังต่อไปนี้นะครับ ก็จะมีตัวที่เป็นไอคอนนะครับ รูปโลก ตัวรูปภาพนะครับ ตัวปกหน้า 2 แผ่นซ้ายขวานะครับ แล้วก็ตัวที่เป็นเนื้อหานะครับ ทีนี้คุณครูทำการพับนะครับ วิธีการพับก็คือตัวแผ่นขาวด้านนอกนะครับ ก็จะเป็นพับลักษณะประมาณนี้นะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับ มันก็คือครึ่งหนึ่งนะเป็นการพับครึ่งมาแบบนี้นะครับผม นะครับ ก็จะมาชนกันในลักษณะนี้ นะครับ จะเป็นตัวการ์ด จากนั้นนะครับเราก็นำปกนะครับมาติดนะครับ เดี๋ยวเราติดปกก่อนนะครับ นะครับ โอเคครับผมติดปกเรียบร้อยแล้วฝั่งที่1นะครับ ทีนี้ก็ติดปกฝั่งที่2นะครับ ฝั่งที่2ประกบเข้าไปลักษณะนี้ นะครับเป็นอันเรียบร้อยนะครับผม ก็จะได้ตัวการ์ดนะครับ ทีนี้เราก็นำปกหน้านะครับ ติดฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ อาจจะเป็นฝั่งซ้ายก็ได้ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นฝั่งใดฝั่งหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ เรียบร้อย ครับผมหลังจากที่เราพับเป็นตัวการ์ดเรียบร้อยแล้วนะครับกาวที่เราใช้นะครับผมเราใช้เป็นกาวสองหน้าบางนะครับผมจะทำให้หมึกไม่เยิ้มนะครับ แล้วก็หากคุณครูต้องการให้มันเกิดความคงทนคุณครูก็เคลือบนะครับ ตอนนี้ผมได้ทำการติดกาวสองหน้าบางลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็นำปกหน้านะครับ ผมมาติดใส่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ ผมเลือกเป็นฝั่งซ้ายมือนะครับผม ก็จะลักษณะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับผม เป็นฝั่งซ้ายมือเช่นเดียวกันนะครับ เมื่อติดเสร็จเรียบร้อยก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็คลี่ออกนะครับ ก็จะเป็นการ์ด ลักษณะนี้นะครับผม